ณตอนนี้ครับคงไม่มีซุปตาตัวไหนที่จะโด่งดังไปกว่าหมูเด้งนะครับ เรื่องต่อไปครับจะพาไปทานหมูเด้ง แต่ว่าไม่ใช่หมูนะครับ เป็นวุ้นครับผม วุ้นหมูเด้งจากร้านวุ้นไออุ่นจังหวัดตรังครับ นี่ครับวุ้นหมูเด้งของร้านวุ้นไออุ่นจังหวัดตรัง ขายในราคาที่จับต้องได้ เริ่มที่ตัวละ 6 บาท มีหลายสีให้เลือก และมีวุ้นแม่โจน่าขายคู่กับหมูเด้งด้วย ร้านวุ้นไออุ่นเปิดมา 10 ปีแล้วครับ เจ้าของร้านคือคุณนงนภัส สภานุชหรือพี่หญิงวัย 46 ปี เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานโรงพยาบาลตรังที่หารายได้พิเศษจากการทำวุ้นกะทิสดในรูปแบบต่างๆ ขายมานานหลายปีทำรายได้เสริมกว่า 2,000 บาทต่อวัน เราไปคุยกับพี่หญิงกันเลยครับ สวัสดีครับพี่หญิงครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณกันพี่ชื่อพี่หญิงนะคะนงนภัสสภานุชค่ะ
วุ้นไออุ่นเกิดมานานแล้วหรือยังครับพี่
วุ้นไออุ่นเนี่ยปีนี้เริ่มเข้าสู่ปีที่10แล้วค่ะ
ขั้นตอนในการทำวุ้นกะทิสดหมูเด้งมีอะไรบ้างครับ
วุ้นกะทิสดหมูเด้งเนี่ยก็คือทางร้านจะใช้กะทิสดที่ใช้ไปทำแกงอะค่ะเพราะว่ากะทิสีขาวเนี่ยเวลาเอามาทำขนมมันสีเขาจะได้ไม่หม่นแล้วก็เราก็จะมีผงวุ้นมีน้ำตาลมีกลิ่นใบเตยค่ะเพื่อคงรสคงกลิ่นแล้วก็วิธีในการทำหมูเด้งเนี่ยขั้นตอนการหยอดของที่ทำอยู่ก็คือเราจะหยอดหูของเขาก่อนเพราะว่าหูของเขาจะเล็กๆแล้วก็ไปหยอดตาแล้วก็หยอดแก้มสีชมพูให้เขาอะค่ะแล้วก็หยอดตัวที่จะทำเป็นสีหลายสีอะค่ะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาก็จะชอบโทนสีชมพู สีน้ำตาล สีเทาค่ะ
แล้วราคาวุ้นกะทิสดหมูเด้งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นลูกหมูเด้งจะอยู่ที่ตัวละ6 บาท แต่เราจะขายเป็นเซตอะค่ะ เป็นกล่องกล่องละ10ตัว60แต่ว่าถ้าเป็นชุดแม่ลูกก็คือ40 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเค้กปอนด์ก็เริ่มที่ปอนด์200 บาทค่ะ แล้วแต่ลูกค้าค่ะว่าจะเอากี่ปอนด์
และทราบมาว่าตอนนี้นะครับวุ้นกะทิสดหมูเด้งเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆครับ มีสั่งซื้อจากจังหวัดไหนบ้างไหมครับ
มีทั้งที่อยู่เชียงใหม่กรุงเทพระนองอุดรค่ะวุ้นหมูเด้งเนี่ยสามารถส่งรถแช่เย็นไปต่างจังหวัดได้ค่ะ
แล้ววุ้นกะทิสดทรงพิเศษเนี่ยครับมีทรงอะไรอีกบ้างครับ
วุ้นที่ร้านก็จะมีเป็นพวงมาลัยค่ะเป็นวุ้นที่เป็นแบบอาหารก็จะเป็นพวกชุดน้ำพริกชุดไข่พะโล้แล้วก็เป็นดอกไม้เป็นรูปสัตว์ก็พวกสัตว์ก็จะมีหลากหลายอะค่ะจะมีตั้งแต่หมูไก่เป็ดจระเข้ที่เป็นแบบแกะพิมพ์ออกมาแล้วก็จะเป็นตัวตัวเลยอะค่ะ
ใครที่สนใจอยากสั่งวุ้นกะทิสดหมูเด้งนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ หมูเด้งชอบงับ ส่วนผมชอบคุณครับ รู้หรือยัง